ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการ เอ วี แดกแดกจัง
เอ วี แล้วก็
AV Connect
พบกับรายการ
AV Connect อี พี เท่าไหร่ละกิน
อี พี ที่สิบเอ็ดแล้วเฮ้ยเมื่อกี้เราถ่ายปิดมาแล้วจะมาถ่ายเปิดทำไมวะ
ก็ต้องถ่ายเปิดมึงจะไปบอกเขาทำไมอ่ะ
อ้าว
เราต้องถ่ายเปิดดิ
เอาละ
รายการอะไรไม่เปิด วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์
เราจะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับนิทรรศการวิชาการหนึ่งห้องเรียนหนึ่งโครงงานการค้นพบสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อทุกคน OCOP สองพันยี่สิบสี่ The Best Discovery for All วันที่ สิบสองถึงสิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประจำปีการศึกษา สองห้าห้าเจ็ด โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการครับ
สุดยอดจำจำได้ใช่ไหม
ครับอ่าอ่านี่ ครับ
เอองั้นเรียกสั้นๆว่างาน
โอคอปนั่นเองที่หลายๆ คนก็สงสัยว่าจัดขึ้นมาทำไม แต่มันก็เป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าการที่เราจัด OCOP มันก็จะได้ความสามัคคีได้
เอาโอคอปให้อะไรคุณบ้าง
โอคอปให้ทำมาให้อะไรผมหนึ่งไม่ต้องเรียนสองร้านอาหารเปิดทุกวันสามเดินไปไหนก็ได้สี่ให้ผมได้รู้จักกับทุกๆคนในโรงเรียนเตรียมครับ
แต่มันไม่ใช่รายการเราแล้วไง
ใช่
เป็นรายการของน้องเขาให้เรามาถ่ายเปิด
ใช่
เอากูมาเปิดแค่นั้นแหละ
ใช่เอากูมาเปิดทำไมก็ไม่รู้งั้นก็เราก็ไปดูเลยดีกว่าว่า
ไม่แนะนำน้องๆเลยเหรอ
ไม่แนะนำอ่ะต้องแนะนำด้วยนะอ่ะแนะนำก็ได้สามสองหนึ่ง
ชื่ออ่ะชื่ออะไรชื่ออะไรเอาพูดชื่อนะหนึ่งสองสาม
ชื่อจูเนียร์
ตะวันครับ
ต้นน้ำครับ
นิวครับ
เบส
พิมพ์
อันนี้คือพิธีกรรายการทั้งหมดนะ
จะไปจะไปดูอะไรก็ดูมันไม่ใช่รายการไม่ใช่รายการกูแล้ว
รู้สึกยังไงกับงาน OCOP ครับ
ก็รู้สึกดีที่ได้กลับมาเพราะว่าม หกจบแล้วก็ได้มาเจอเพื่อนๆเป็นงานที่ทำให้แบบโรงเรียนมีอะไรมากขึ้น
รู้สึกสนุกดีค่ะได้เจอเพื่อนได้เจอสิ่งที่คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรอะความสามัคคี
โอ้โหแล้วเนี่ยก็วุ่นวายแล้วก็ร้อน
รู้สึกดีอะดีดีแค่ไหนดีมากเลยใช่ไหม
มันมันเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยแล้วแบบเราได้ความรู้อะไรจากงานนี้ไหม
ได้รู้ครับ
ได้รู้รู้รู้เกี่ยวกับอะไรบ้างเนี่ย
เกี่ยวกับ
รู้งี้อยู่บ้านดีกว่า
การทำงานเอาของ
อ๋อได้แบบทำงานเกี่ยวกับเพื่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็จัดบอร์ดครับแล้วก็เออก็มาโรงเรียนมาช่วยจัดบอร์ดเพื่ออะไรเงี้ยก็ไม่มีอะไรไม่รู้อ่ะก็มานานแล้วแหละ
ครับมามาจัดบอร์ดนะฮะ เป่าว่าวเก้าหางฮะหรือว่าพันเอกเป่าว่าวก็ได้ครับ
ก็มาจัดบอร์ดครับ
ก็มาจัดบอร์ดธรรมดา
มาเล่นเกมตอนเย็นครับเพราะที่บ้านไม่มีคอมไอ้จัดบอร์ดครับผมพูดเล่น
เตะบอลครับมาสองผู้หญิงครับบอลโอคอปมีน้องเขาเต้นครับน้องเขาใส่ชุดเซ็กซี่ครับไม่รู้ครับเดี๋ยวงานเข้าครับอย่าเอ่ยชื่อครับไอ้แต่จะกล้องไม่ถ่ายหนาเนี่ย
รู้สึกว่าโกลาหลมากครับเพื่อนๆก็ช่วยกันทำงานอย่างเร่งด่วนปั่นแทบตายช่วยกันอยู่แล้วก็มีคนจ้องมองอย่างเยอะแยะ
จ้องมองนี่คืออะไรวะ
มีแต่คน มีแต่คนจ้องมองและหัวเราะ
หัวเราะนี่เยอะเย้ยด้วย
ใช่หัวเราะเยอะ
มึงรู้สึกยังไงกับงาน OCOP บ้างที่เกิดขึ้นเนี่ยตอบตอบเร็วๆ
ดีรู้สึกดีมากค่ะสวยค่ะ
เฮ้ยตอบดีๆหน่อยให้มีเหตุผลน่ะอยากได้ความรู้อยากได้ความรู้ไม่ใช่ความแบบไร้สาระไม่เอา
พร้อมครับผมพร้อม
แล้วมีการเตรียมการพร้อมอย่างไรครับ
อะไรนะครับขออีกรอบหนึ่ง
เตรียมการพร้อมอย่างไร
เตรียมการพร้อมนะครับก็ฝึกภาษาอังกฤษครับฝึกภาษาอังกฤษ
ทำไมอ่ะ
ทำไมครับ
เวลามีต่างชาติมาถามที่ซุ้มเนี่ยเราจะได้อธิบายเขาเป็นภาษาอังกฤษได้
แล้วถ้าคนจีนมาถาม
ถ้าคนจีนมาถามภาษาอังกฤษเป็นภาษาสากลครับผมก็พูดอังกฤษกับจีนได้กันได้ครับ
อ๋อครับผมขอบคุณครับ
แปลภาษาจีนออกว่า
แปลภาษาจีนได้ครับอ่าลองลองถามผมดูอ่ะ
เออกู
ไม่ได้
นะก็พอกันนะไม่เป็นไรหรอกนะเอาไปว่าฝึกภาษาอังกฤษนะ
ก็ต้องเตรียมของอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าที่สำคัญที่สำคัญที่สุดคือการเตรียมใจครับเตรียมใจให้พร้อมกับการ OCOP แล้วก็เตรียมความรู้ในการสัมภาษณ์ว่าเราจะทำอะไรแล้วก็ต้องเข้าใจงานกลุ่มของคนที่ได้คัดเลือกมาในงานนะครับ
ก็เป็นงานที่ทำให้แบบว่าเกิดความสามัคคีกันอย่างเช่นแบบว่าห้องหนึ่งก็จะมีโครงการหนึ่งอย่างเช่นแบบว่าโครงการไหนที่แบบเด่นๆเขาก็เอามาจัดกันอย่างเงี้ยก็จะทำให้แบบโรงเรียนเรามีประสิทธิภาพมากแล้วตอนเดินมาเห็นรูปน้องนิดนิวกับน้องน้องน้องเจด้วยชอบชอบเลยก็เลยต้องรีบต้องรีบเข้ามาเลยอ่ะชอบจริงๆ
เรียกว่าเป็นตัวดึงดูดของโรงเรียนเลย
ใช่ใช่ก็เลยกูชอบจริงๆนะเนี่ยมีตั้งหลายป้ายไม่รู้หมดงบไปเท่าไหร่ <laughs> แต่ชอบแต่ชอบ
ร้อน <laughs> ก็ได้ความรู้จากโครงงานอะไรอย่างนี้
สนุกมากเลยครับสนุกมากเลยของครับ
ค่อนข้างพร้อมครับไม่ไม่พร้อมมาก
เราเตรียม เราเตรียมตัวไงบ้างอะไรเงี้ย
ก็ทำโครงงานส่งอาจารย์ให้เสร็จแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ในการทำซุ้มกับเพื่อนๆ
รู้สึกมีความรู้ดีกว่าอยู่บ้านเยอะเลยเพราะอยู่บ้านไม่ไม่มีอะไรทำ
เราว่าไม่เป็นประโยชน์ใช่ไหม
ประโยชน์มากเลยเนี่ย
เราเราเรามานี่ได้ทำอะไรครับ
แม่งก็ไม่ได้ทำเหมือนกันเนี่ยแหละแม่งก็ต้องมานั่งรอไม่มีใครทำเลย
ร้อนไหมครับ
โคตรชิบหาย
บ้านกับโรงเรียนนี่อะไรเดียวกัน
บ้านดิเอ้ยไม่ใช่ต้องโรงเรียนดิมีอะไรทำเยอะแยะไปหมด
ก็ช่วยเพื่อนจัดบอร์ดอะไรเงี้ยครับผมครับผมแล้วเอ่อทำอะไรบ้างครับ
ก็เดินดูงาน
อ๋อเดินดูแล้วที่บอกช่วยเพื่อนจัดบอร์ดนี่แหละ
ก็ช่วยเพื่อนนิดหน่อย
ร้อนมากร้อนสุดๆแบบคนจะเอาพัดลมมาติดให้บูธที่โรงอาหารเล็กหน่อยนะคะคือแบบร้อนจริงไม่ไหวมาก
เปิดไฟหน่อยเปิดเปิดเปิดไฟบูธหน่อยเถอะเอาปลั๊กต่อมาแล้วอะ
เอาเข้าประเด็นเลยดีกว่าค่ะดอกไม้ดอกละสิบบาทค่ะอยู่ตรงทางขึ้นเวทีนะคะอย่าลืมนะคะให้คนที่คุณชอบนะคะ
วันที่สิบสองมีแข่งเต้นนะคะวันที่สิบสามมี
มีร้องเพลงค่ะ
ร้องเพลงแข่งด้วยนะคะนอกเรื่องแล้วมึง
สนุกเหมือนเดิมของเยอะแยะคนเยอะแยะไปหมดเลย
หญิงไม่ไงหญิงไม่ไง
ขอโชว์ของหน่อย มันช่างน่ารักซะเหลือเกิน
แล้วคิดว่าของมีประโยชน์ยังไงครับ
ได้ให้ทุกห้องโชว์ผลงานกันครับผม
แล้วทำทำอะไรมั่งครับทำอะไรมั่ง เราเนี่ย
เดินเล่นครับผมๆเฮ้ยยืนให้หนักแผ่นดิน
ทำตัวไร้ประโยชน์เป็นวัน อ๋อ นี่ได้ช่วยเขาจัดบูธอะไรปะเนี่ย
ซื้อน้ำให้คนจัดครับผม
สนุกสนานเพราะว่าตอนครั้งที่แล้วตอนเข้าค่ายลูกเสือไม่เคยร่วมงานขนาดนี้ ความสมัครสมานของห้องสิบเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรก ครั้งแรก ครั้งแรก งานกีฬาสีก็ไม่ใช่ขนาดนี้ ก็เลยรู้สึกว่างานนี้ไม่เพื่อช่วยเหลือกันมากกว่าในห้องเรียน
การเตรียมความพร้อมของผมก็คือ การช่วยเพื่อนจัดของทำของหรือช่วยทำการทดลองที่เพื่อนจัดเตรียมไว้ หรือการจัดหาวัสดุให้แก่เพื่อน
น้องพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
โอเคครับ ก็มีการจัดบูธนะครับ
การจัดบูธแล้วอย่างอื่นไหม
อย่างอื่นนะ ก็ยังมีอีกนิดนึงนะครับ นิดนึง
นิดนึงนี่แหละ
ก็คือแบบตกแต่งบอร์ดอะไรอย่างเงี้ย
ดีค่ะ สนุกดีค่ะทำกิจกรรมร่วมกัน ก็ดีค่ะ ให้เด็กได้มีกิจกรรมภายในโรงเรียนทำแล้วก็ช่วยให้เด็กพัฒได้พัฒนาด้วยค่ะ
แล้วคิดว่าโอคอปนี้มันมีประโยชน์ยังไงครับ
ก็ได้ช่วยเหลือกันภายในโรงเรียนค่ะ
เอ่อปีหน้าอยากเล่นวงดนตรีตรงนี้ครับ สนุกดี
ชอบครับชอบ เมื่อกี้ที่เล่นเป็นไงบ้างเนี่ย
เมื่อกี้ที่เล่นก็ตามสภาพเนี่ยครับดีครับเหนื่อย
โอเค แล้วงานโอคอปเนี่ยได้อะไรไหมได้ได้อะไรบ้างจากงานโอคอป
ได้เยอะเลยครับได้ได้ได้ไม่ต้องเรียนเนี่ยแต่ปีนี้แย่หน่อยครับจัดตอนปิดเทอมก็ตัดผมเฟี้ยวมาได้ ดีตรงเนี้ย
พี่ชื่อเสียนะสุดหล่อแบบในม ห้าห้องหกห้องหกก็รู้สึกดีครับที่มีมีกิจกรรมดีๆขึ้นอย่างนี้ครับ แล้วรู้สึกว่าได้ประโยชน์อะไรจากงานโอคอปบ้างครับ ก็ได้นั่งเยอะขึ้นครับ ได้นั่งนาน
เมื่อไหร่เขาจะให้เล่นข้างล่างอยากรู้จริงๆอ๋อแต่ใจเลย
อยากเล่นดนตรีข้างล่าง
มันจะมันกว่านี้เยอะบอกเลย
แต่นี่ได้อะไรจากโอคอปบ้างงานโอคอปเนี่ยได้อะไรบ้าง
สนุกครับสนุกได้เล่นดนตรีครับรักในเสียงดนตรี
ก็รู้สึกยังไงกับวันจากงานโอคอปครับ
ก็งานงานนะคะ ไม่รู้จะจัดทำไม จัดไปแล้วได้อะไรคะ ขอถามสักคำหนึ่งนะคะมีสาระหรือเปล่าคะทำทำกันเนี่ยเวลาเรียนก็ไม่ได้เรียนนะคะรู้ไหมแต่ก็ดีอย่างหนึ่งที่ได้พักได้หยุดอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณค่ะ
แล้วรู้สึกว่าโอคอปได้ประโยชน์อะไรครับ
อ๋อ ก็มองหน้าสิคะ รู้สึกว่ามีประโยชน์ไหมล่ะคะ อย่างเงี้ยแหละค่ะประโยชน์
ร้อนมากค่ะ ร้อนมาก ได้ความสนุกค่ะ
อ๋อหนุกดีครับ ไปเตะบอลกับเพื่อนครับ
แล้วคิดว่าโอคอปมีประโยชน์ยังไงครับ
ไม่มีครับ เหนื่อยเปล่าๆครับ
ก็สนุกดีครับ ได้มาฟังดนตรีเยอะแยะ
ก็รู้สึกสนุกมากครับ ก็แบบรู้สึกว่างานโอคอปแบบมันมีอะไรมากกว่านี้มีมากกว่าโครงงานก็คือมีงานดนตรี ก็แบบทุกคนก็ขึ้นมาร่วมสนุกด้วยกัน
รู้สึกยังไงกับนินิวครับ รู้สึกยังไงกับการมาฟังดนตรีครั้งนี้ครับ
ก็ก็ดี
ครับ ก่อนเริ่มงานผอรู้สึกยังไงบ้างครับกับงานนี้
ก่อนเริ่มงานก็ยังรู้สึกแปลกๆอยู่ยังไม่คุ้นพอได้ดูพวกเราได้มาแสดงความสามารถของแต่ละวงแล้วก็โอ้โหทึ่งมากไม่ธรรมดานี่มันยังกับชุมนุมแบบ อะไรเขาเรียกตักกศิลาแห่ง music เลยเนี่ยมันสุดยอดจริงๆโอเคนี่ก็ปลายๆแล้วเหลืออีกสามวงเนี่ยได้ทราบเหลือสามวงแล้ว
ก็ผอจะพูดอะไรกับงานนี้ไหมครับ
โอ้ขอชื่นชมนะขอพวกเราเนี่ยเออเรานี่เป็นเวทีของพวกเรานะที่เราเรามีความถนัดยี่ชื่นชมวงแรกของเขาเนี่ยที่เล่น เอ่อว่าหนึ่งถ้าพัฒนาไปเรื่อยๆนี่นะเราก็สามารถไปสู่มืออาชีพได้ฝีมือพวกเราเพราะดนตรีเนี่ยมันมันสามารถเรียนรู้กันได้แล้วก็ ใช้ใช้พรสวรรค์ที่เรามีแล้วก็พรแสวงนิดหน่อยแล้วก็ทักษะดีใจฮะดีใจก็แล้วพวกเรามีความสุขดูแล้วนะพวกเราที่มาดูแล้วก็ทุกคนนั่งอยู่ดูกรรมการเนี่ยยังไม่ยังอยู่เต็มตั้งแต่ตอนเช้าที่พอมาเปิดก็ขอให้กำลังใจพวกเราชาวมิวสิกของตอพนะที่ที่ที่ได้ช่วยร่วมกันสร้างสรรค์ทำให้ให้งานของเราแล้วก็ปีหนึ่งเราก็เต็มที่อย่างนี้ครั้งหนึ่งก็ขอให้พวกเราได้ช่วยกันทำให้โรงเรียนของเรามีชื่อเสียงต่อไปขอบคุณ
ขอบคุณผอ.มากครับก็สำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณทุกๆคนที่ให้เราได้สัมภาษณ์ครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่กับ อี พี หน้า
พวกมึงทำไร้คุณภาพกันมากเลยเนี่ยคือแบบ นี่คือไตวีรุ่นใหม่เหรอที่ทำกันอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ผมผมไม่เกี่ยว
เนี่ยกลับมานะ ขอเธอคืนกลับมา ไหนคนไหน
เดี๋ยวเรื่อง
บอกบอกชื่อได้ไหมอยากรู้เป็นใครอ่ะ
ชื่อชื่อแชมป์มึงเคยใจเย็นเหมือนกูเป็นน้องมึงมากเลย
ใจเย็นพี่ใจเย็น
อ่ะเป็นรายการใช่ไหมอ่ะ
ครับผม ก็จบไปแล้วนะครับกับวง ทู เอ็ม พี ต่อไปวง
ไม่ใช่
ได้เหรอ
นี่ปิดรายการ
อ๋อจบแล้วนะครับสำหรับวันเตรียมงานก่อนวันโอคอป
ฝากคนดูนะครับ AV Connect ได้ก็คือพี่กินกับพี่อูเขาก็จบไปแล้วโดยที่เขาเรียกว่าเราต้องหาคนสานต่อแล้วก็เจอไอ้พวกนี้แหละก็ช่วยติดตามกันเหมือนเดิมนะครับว่าคุณภาพก็เชื่อว่าเด็กๆก็ยังพัฒนาได้ดีกว่ารุ่นพี่แน่นอน แข่งขันดนตรีนี้จะมีจัดอีกรอบเดียวเท่านั้นคือตอนเปิดเทอมมั้งเปิดเทอมไปจัดอีกรอบหนึ่งรอบเดียวแล้วก็จะไม่มีอีกแล้วอืม อันนี้เราอยู่สยามดิสคัฟเวอรี่นะครับผม
เฮ้ยไม่ใช่ มึงยังมาพูดเรื่องอะไรอ่ะโธ่ถ้าไมค์ใหม่เป็นงี้กูเอาไมค์เก่าดีกว่าครับขอบคุณทุกคนที่มาดูพวกเราเล่นวงดนตรีในวันนี้นะครับ
เขาไม่ได้พูดถึงเราเขาพูดถึง STAFF AV
ก็กูจะพูดถึงกูอะ ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่มาดูพวกผมเล่นวงดนตรีในวันนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนดีใจเย็นถ้าไม่มีพวกคุณในวันนั้นที่คอยตำหนิคอยด่าคอยว่ากล่าวผมก็คงไม่มีผมมายืนในวันนี้นะครับผม ก็ขอบคุณครับขอบ จะเรียกว่ากาเบิร์ดเบอร์กามอสครับเฮ้ยไม่ใช่
เบอร์กามอส
ครับก็ ฝากให้น้องๆตั้งใจทำงานนะครับอยู่ที่นี่ก็มีแต่ดีๆทั้งนั้นครับผมทั้งกรรมการอาจารย์ที่สอนเราก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ออสอาจารย์เต็กอาจารย์เจหรือว่าจะเป็นอาจารย์เอหรืออาจารย์ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับ Staff เอ วี นะครับเขามีบุญคุณกับผมจริงๆครับผม ทุกคนทุกคนเป็นคนที่ดีจริงๆครับถ้าเกิดผมไม่ไม่ได้บุคลากรที่เขาสั่งสอนเบาๆดิเบาๆดิที่ถ้าเกิดผมไม่ได้บุคลากร จำพวกเออจำพวกเออคนเหล่านี้ผมก็คงไม่มีเป็นกี Staff เอ วี ทุกวันนี้ ฝากน้องๆครับตั้งใจเลยครับผม ทำสิ่งที่เรารักมันก็มักจะได้ดีเสมอนะครับขอบคุณครับ
พี่จะร้องไห้ไหมเนี่ย
ทำไมกูพูดดีจังวะ
แต่มึงร้องไม่ดี
ไปแล้วเหนื่อย
ก็ เดี๋ยวฝากน้องๆว่า ฝากอะไรวะ ซึ้งมากเลย
ดีฝากพูดอะไรเกี่ยวกับ เอ วี
ก็ตอนนี้ก็มีรุ่นน้องมาสืบทอดต่อแล้วก็ ช่วยติดตามน้องๆเขาด้วยผลงานก็จะมีผลงานใหม่ดีๆขึ้นไปเรื่อยๆให้น้องได้ชมกันครับ
ก็อยากจะขอบคุณครับ กราบขอบคุณกราบกราบ
กราบ
กราบขอบคุณพวกพี่ๆครับ ที่ได้เรียกว่า เริ่มต้นเริ่มต้นงาน เริ่มต้นงานมาให้เราได้สานต่อ เริ่มต้นสิ่งดีๆเอาไว้ ให้เราได้ทำตาม
ถ้าไม่มีพวกพี่ในวันนั้น
ครับ
ก็ไม่มีในวันนั้นแหละ
ก็ไม่มีในวันนั้นแหละ
นี่เป็นคลิปเรียกน้ำตา
หลังจาก อี พี นี้ก็จะมีรายการใหม่ครับ
ครับผม
นี่รายการเดิมชื่ออะไรนะ
รายการเดิมชื่อ
AV Connect ผมไปนอนพวกผมไปนอนคิดกันมาทั้งคืนแล้วครับ
ครับผมเราแบบ
เปลี่ยนเป็นอะไรเลย
เปลี่ยนเป็น Connect เอ วี
ครับผม
ครับ
นี่คิดแล้วใช่ไหม
นี่คิดแล้วครับ
อ๋อ
เรียกว่าหมายไหม
มีความหมายครับ
เรียกว่าใช้ทั้ง cerebrum มาคิดแล้ว
คือไม่อยากให้รายการของพวกพี่โดนลืมไปครับ
ครับผม
ผมจะสานมันต่อแต่มันแต่มันจะดีกว่าเดิมครับ
ครับก็ขอบคุณมากครับ และติดตามดูพวกเรารับรอง สนุกแน่นอนไม่มากกว่าเดิมก็ไม่น้อยกว่าเดิม
ก็เท่าเดิม
เท่าเดิม
ไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
บอสอะบอส
บอสเกี่ยวอะไร
ไปกราบกราบ
ขอบคุณอีกครั้งนะครับ
ว่าฉันก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่คิดได้และเจ็บเป็นเหมือนเธอ เธออาจจะลืมไปแล้ว ว่าฉันก็มีสมองและหัวใจ เกิดแล้วก็ตายเหมือนกับเธอ ถ้าพี่มุกยังแค่ก็อยากให้ทบทวน ว่าฉันจะเป็นอย่างไร